อืมฉันไม่มีเวลาเลยฟันเฟินบอกลูกพาไปถอนบอกโอ้แม่ว่างมั่ง
อันนี้ อันนี้
ถอนหญ้ายังไม่เสร็จเนี่ย
ช่างยังอยู่ชุดเซ็กซี่อยู่เลย
อืม
ยืดผมอันนี้อันนี้ลูกค้านี่ที่จริงเนี่ยก็สวยนะยาวคนนี้แต่ไม่
โอ้ฉันคนทำไร
เอาสั้นกันนี่หน่อยเดี๋ยวเอาเป็นฟาร่าสั้นนะเดี๋ยวเราซอยก่อนแล้วเราก็ดัดเนาะ
อืม อืม
เมื่อวานก็มีแต่ยืดมียืด มีทำเล็บ
คนเข้าไล่ไง
อืมกันเท่าไหร่
จะมาจะมามามัวสวยไม่ได้หรอก
ใช่ดิ เดี๋ยวเราจะมาซอยกันก่อน ซอยเราจะไม่เอาสั้นเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเรามาเซตอีกทีไม่งั้นมันใจนี่
เดี๋ยวก่อนจะถามก่อนว่าตัดหนังให้ฉันได้ไหม
ซอย ครับ
ว่างไหม
ว่างเดี๋ยวแช่แล้วฉันก็ไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมาใหม่เพราะนี่ยืดผมไว้เนาะ
เออ อืม
มีความสุขกับการทำผม
ตัดหนังให้หน่อยคงไม่บาปหรอกนะ
ได้ละเล็บมือเล็บเท้าเล็บเออดี
<laughs> จ้ะ
เดี๋ยวเราซอยกันก่อนนะหวีแขนก็ไม่รู้ เนี่ยหวีฉันหายไปเลย น้องวิวเราไปดูในรถดิ ไอ้แคม
อืม
ลูกก็ชอบไปยุ่ง อันนี้เดี๋ยวเราก็ซอย
ลูกหรือแมวอ๋อนี่แมวมันโตกันหมดเลยเลยเนี่ยท้องอีก
หิวไปหมดแล้วไม่ท้องหรอกอันนี้อ้วนกินเก่ง
เนี่ย
เดี๋ยวจะให้กินยา แมวเขาก็เหมือนคนนะแม่ง
อืม
เดี๋ยวออกไปก่อน แมวนี่เขาก็เหมือนคนนะ มีอะไรอะไรเหมือนคนนะ
อืมเหมือนกัน
อืมเหมือนกันหมดอ่ะเดี๋ยวนี้เราก็เล็มปลายก่อนนะเพื่อความนั่นแล้วเราก็ไล่เลยเนาะนี่เป็นฟาร่า
อืมไปสอนออกทีวีสอนออกโทรศัพท์ได้
อืมใช่นี่นี่นี่
เดี๋ยวลูกค้าก็หายแล้วมันก็ทำเองเป็นอะไรทีเนี้ย
ไม่เป็นหรอกโอ้โหถ้าเป็นป่านนี้คงไม่หาฉันแล้วแกก็คงจะทำเองนะ <laughs> ให้ความรู้ดีได้บุญ
อืม
เดี๋ยวพอดัดแล้วมันก็จะสั้นอีกใช่ป่ะเราไม่ต้องเอาไอ้นี่เกิน
อืม
ผมเนี่ยมันมีโดดได้อันนี้เราก็จะไล่สวยหน่อย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ไล่ที ไม่เจอกันนาน
แต่มันไม่ค่อยว่างไง
ก็วันเอ่ออาทิตย์นี้วันไอ้นี่ดีกว่า
พรุ่งนี้วันพระ
วัน วันพระวันศุกร์อืมจะได้ไปเปล่ารู้
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนแม่ป้ายแถบไหนแถบนี้
อ่าแถบนี้ทอดขนาดทอด
มันมันย้อนสอนเนี่ย
อืม
ไปทำบุญก็ดีแต่ถ้าเราว่างจะดูก่อนถ้ามีโอ้โหบางทีลูกค้ามาแต่เช้าก็ไม่ได้ไปถ้าไม่มาเช้าเราก็ได้ไป
อืม
ข้างหน้าสั้นๆหน่อยนึงยาวไว
อืมจำศีลก็อายเขานะ
แล้วก็เอาสั้นนิดนึงไม่ต้องเยอะเกิน
อืม ก็เดี๋ยวปีหน้าถ้านั่นก็ไปเลี้ยงแม่ชีที่น้ำปานะมื้อละพันเอง
ที่ไหน ไม่เอาเราทำบุญเราเนี้ยที่ไหน
ที่นู้นนะพวกแม่ชีเขาไปปฏิบัติธรรมไง
โอ้ยนะ
ทำแค่เจ็ดวันเราเอาวันเดียวมื้อเดียวพันเดียว
โอ้ที่วัดถ้ำมาเหรอ
อืม
วัดถ้ำเสือเหรอ
วันนั่งโน้นน่ะ
โอ้วันนั่งโนเราไม่ค่อยไอ้นี่หรอก
เขาไปถือศีลแปดกัน
เหรออืม
เออเขาให้พรนะ ถ้าใครเป็นเจ้าภาพบอกโอ้ดีแม่ว่า
รู้รู้ อันนั้นเราเขาก็ไปคนไปทำบุญเขาก็นั่นอยู่แล้วเขามีแก๊งของเขาอยู่แล้วไง
เออ ก็มีอยู่แต่เราก็อยากจะทำส่วนตัวเราก็อธิษฐาน
เออ อันนี้เดี๋ยวเรามาดัดกัน มาดัดกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะม้วนโลกัน ช่างเช้าอยู่ช่างยังตื่นสายด้วยวันนี้ ขี้เกียจบ้าง เบื่อเบื่อเซ็งๆ ตื่นเช้าทุกวัน
ลูกเราบอกว่าโอ้ทำประตูแล้วเขาจะเปิดเราบอกเปิดสิไม่เปิดได้ไง
ทำประตูก็ทำไปงั้นทำกั้นให้ดูนั่นเนี่ยมีรถมีลา
อืม นอนในห้องบางทีเปิดแอร์ไม่ได้ยินหรอกนะ
ไม่เราก็กั้นไปงั้นแหละมันกันนั้นได้มากมายแล้วก็อุ่นใจ
อืม
อืม ได้ยินหมาฉันเห่าแมวฉันนั่น
บ้านนะตัวดูฉันน่ะโดนยาไป
โดนไปกี่ตัวแล้ว
โดนไปตัวนึง
นี่เราก็ดัดเสยนะ
โดนบางแก้ว
ดัดโอ้บางแก้วสวยนะ
สวยมันมันไม่ได้
แล้วบ้านแถวนั้นบ้านใครที่หมาเยอะที่เขาว่าหมามันเยอะอีเพน
บ้านบ้านพันไง
บ้านนิพันธ์เหรอ
บ้านพันโอ้เจ็ดแปดตัวนะ
นั่นแหละเขาว่าเขา
ขี่รถผ่านเต็มถนนเลยมึง
เขาว่ามันกัดหมาตัวอื่นด้วยไหมเหรอ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้เออสงสัยเนี่ยแหละ
หมาเจ็ดแปดตัวบ้านติดถนนไม่ต้องไปเลี้ยงเยอะ
เลี้ยงเยอะไม่ดีเราไม่ไปกัดหมาคนอื่นเขาอีก
อืมใช่
อืม
ไอ้ข้างบ้านตรงบ้านสุวุฒิเขาก็มีหลายตัวแต่เขาเขาทำ
เขาขังเขา
เออเขาขังเขาเป็นคอกเหล็กอะไรเขาอ่ะ
ของใครของใคร
อืมของบ้านสุวุฒินะนะ หมาบางแก้วดุด้วยแต่
มันก็ต้องต้องขังมั่งอะไรไปปล่อยมากไม่ได้ไปกัดคนอื่นเขาเลยอันตรายอีกเนาะ
เออ เออเขาขังแล้วอาใจเขาก็จูงออกมาขี้เหี้ยวเป็นเวลาของเขานะ
อืม
อันนี้มันปล่อยโอ้โห
ปล่อยไม่ได้เราไปกัดคนอื่นอันตรายอีก
วันนั้นบอกหลานว่า จะไปซื้อของบ้าน สะอาดนนนะนะ
อืม
ปั่นจักรยานไปมันต้องบอกว่าไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวมันล้มมาเดี๋ยวมันลุม มันลุมมันกัดเอา
หมาใครอะ
โอ้มาบ้านที่พันบอกว่าแปดตัวน่ะ
นั่นแหละเขาว่ามันไปกัดหมาเยเพนด้วยมั้ง
เลอ
อืม กัดตายเลย อันนี้เราก็ดัดดัดลงลงลงมาอย่างนี้นะม้วน
นี่ขนาดอยู่นี้ยัง
ขึ้นไปเลยลุกขึ้นไปเลยอันนี้เราก็ดัดดัดเป็นแถวเดียวอันนี้เราก็สลับหว่างเนาะ ให้ความรู้มันนี่ก็ให้เอื้องมันดูว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ ลงลูกค้าให้มันเป็นช่างต่อไปเนี่ย
อืม
ตอนนี้เป็นเด็กถือกระดาษไปก่อน ปนาก่อนจะมาเป็นช่างได้ปนาก็ต้องเป็นเด็กถือกระดาษ
ใจใจรักสมัจนา
ก็ชอบตั้งแต่เล็กๆอืมทำได้ทุกอย่าง
อืม
มันแต่เป็นคนห้าวๆไงไม่หวานไงก็นึกว่ากูจะเรียนได้หรือว่า เจ็บมือวะต่อผมแล้วไปบีบแล้วมันเป็นไอ้นี่เลยกลายเป็นเล็บแข็งตลอด นี่เราก็จะมาดัด
มีคนมาต่อผมด้วย
ต่อผมตลอดผมหายากเลย อีใบผมยาวอะ
ไม่ไปซื้อมันอ่ะ
มันไม่ไม่เอามาขายบอกมันดิ
บอกมันด่าใช่ไหมอ่ะกูกลัวกู หาเรื่องให้มันฟันหน้า
มันมันร้ายเหรอ
โอ้ยเอาเดี๋ยวก็ปิดทองให้อะดิ
โอ้โห ผมสวยน่าจะมาขายได้ตังค์ อยู่คนเดียววะไง
อยู่มาคนเดียวแล้วคนวันนั้นน่ะ
เฮ้ยแต่ก็คุยรู้เรื่องนะ
รู้ กูบอกมาตัดผมขายละมึงเอ้ยปิดทองเป็นแม็กเลย
ทำไม <laughs> มีลูกคนเดียวก็มาตายที่เนี่ย
อืม
อะไรคนเราเนี่ย
ผมหมดเวรไง
อืมก็ถึงนี่ก็ถึงบอกว่าคนเราอะไรชีวิตก็ไม่แน่นอนปงปงแล้วเริ่มปงแล้วยนะ
แน่นอนได้ไงสิ่งที่แน่นอนที่เดียวคือตาย
ไม่ห่วงใครไม่อะไรใครละ
อืมปล่อยวางอ่ะปล่อยวาง
ปงแล้ว ปล่อยวางแล้ว ถือมากก็เหนื่อยหนัก
หนักไง
อืมปล่อยแล้ว
ตามเรื่องเลย
ตามเรื่องตามรายอะไรก็ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว บางทีเราหวังดีก็กลายเป็นหวังร้าย
ใช่
จริงนะ
คำพูดเราเนี่ยตีเราเอง
ตีเราเองนี่แหละอืม
เพราะฉะนั้นเราไม่พูดดีกว่าอยู่
ไม่ต้องพูดดีกว่า
อยู่เฉยๆดีกว่า ไม่มีธุระก็ไม่คุย
เราต้องคุยอยู่คนเดียวบ้านเดียว
อืม
นี่ยืดผมไง ทำแนวแนวเนี่ย
แต่เจ๊นาอยู่คุยไม่ได้หรอกเพราะเป็นร้าน
ใครวะ
ร้านเสริมสวยเคยมา
คุยอะไร
ก็ของนี้เรื่องคุยนะ
คุยหมดแหละ เรื่องธรรมชาติ เราไม่ได้ไปนั่นใครนั่นแหละเราคุยสนุก อุ้ยแม่ยุงกัด ยุงไอ้เนี่ยเยอะยุงลายอะ
เดี๋ยว
ยุงไปไปหักไอ้นี่มายอดสะเดา
กินเรื่องไง
ก็ชอบกินนี่ไงไปเก็บยอดสะเดามาเดี๋ยวจิ้มกับไอ้นี่หล่นเต้าเจี้ยว
เฮ้ยหลนเจ้ากับยอดจะดาว
เออแล้วก็ยอดชอบกินเป็นคนชอบกินนี่ไอ้เรื่องอันนี้ไปเก็บก่อน
เบาหวานเหรอ
ไม่เป็นเบาหวานแต่ชอบกินนี่ตั้งนานแล้วชอบกินของขม
โอ้ ยตาย
ชอบกินผักสดด้วย เก็บไปจานแล้วก็นานแล้ว กินผักสดแล้วกินผักขม ตอนนั้นก็ชอบกินต้มกินทุกวันเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา แกะดูกันนะครับ ว่าหญิงยังนี่ช่างแปลงตัวแล้วเมื่อกี้ยังอยู่ชุดนางเอก เช้าวางงานเยอะ เฮ้ยพวกเราอ่ะมันคนงานเยอะแกว่าไหม เราเป็นคนชอบสะอาดไงแม่มึงว่าไหม
อืม
เราเรามันสกปรกไม่เป็นอ่ะแม่งก็เลยเหนื่อยไง ต้องออกมาแค่นี้เออ
บางทีไม่ดีก็
นี่ชั้นนี้ก็ดีนะ
อืม
ธรรมชาติดีสีไม้
อืม
ไม่ต้องอะไรมากมาย โหหยิกได้ใจ
ให้มันหยุดเถอะ
หยิกเคยไม่เหลือสองชั่วโมงนี่ไม่ธรรมชาติ ขยับแน่นด้วย แต่ว่าแกจะต้องไอ้นี่โอ้โหอีกสวยค่ะนี่ลอนดี แกจะต้องไม่ไม่ไดบ่อย
โอ้ยจะไปใดอะไรอยู่ในไร่
ดัดแล้วปล่อยเลยอ่ะมันอยู่ไปเถอะแม่มึง ถ้าใดนะโอ้โหสมัยก่อนฉันไม่เข้าใจเหมือนกันตอนที่ฉันเรียนช่างใหม่อ่ะ ดัดเสร็จแล้วไดฉันไม่เข้าใจ
มันก็ยืดอยู่อ่ะ
มันก็ยืดแล้วมันก็ฟี่อ่ะก็ฝอยถึงเป็นฝอยกันหมดอันนี้ได้ที่แล้วเราก็จะมาโกกกันนะ โกกแล้วเราก็ทิ้งอีก สิบห้านาที
ตายเที่ยงเราจะกลับเปล่าวะ
สิบห้านาทีเฮ้ยไม่ถึงหรอกนี่เสร็จแล้วเนี่ยสิบห้านาทีเราก็ปล่อยแล้วเดี๋ยวก็ซอยแล้วก็เซตเสร็จ ไปจัดหน่อยเดี๋ยวเข้าหน้าเปล่า
ก็พอดีแหละลูกมันสอนหนังสือลูกเสร็จ
ตัวนี้หอม ไม่เป็นไรเราลองแล้ว
หนังสือลูกก่อน เปิดเทอมก็สบายใจแล้ว
อาบน้ำมาท่าแล้วสบายใจแล้วทำอะไรกัน โอ้ถ้าไม่อาบน้ำแล้วร้อนก็ร้อนหงุดหงิด เดี๋ยวถ้าอยู่คนเดียวต้องตื่นตีสี่นี่แหละเพราะว่าไปเรียนกันหมดแล้วคนเดียวโอ้โห ยุ่งแล้วค่ะ
ตื่นแต่เช้าสิ
ทั้งหมาทั้งแมว คนไม่สนน่ะไม่แต่งตัวไม่ทันก็ไม่ต้องไปเรียน <laughs> อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งอีกสิบ สิบห้านาทีเนาะแล้วเราก็มาแกะดูกัน สูตรของเราสูตรดั้งเดิม หยิกสวยทันใจ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่
จะเหงาปาก
อยากจะเหงาดิไม่อยาก รำคาญ อยากจะเหงาไม่อยากพูดมากรำคาญเลย อันนี้เราก็มาแกะกันแล้วนะ หรือที่นอนไอ้เอื้องมาช่วยหรือที่นอนดิ
หรือหาหวีให้ละ
หามันให้ได้ที่หวีอ่ะ หายซื้อหายซื้อตายใช้ไม่รู้เรื่อง
บอกว่า
อันนี้เราก็แกะกันแหละสวยละโอ้โหหลอดเดียวแม่มึง หลอดสวยมาก
หลอดเล็กใช่ไหม
หลอดเล็กแต่ม้วนเยอะไง
เออ
หลอดเล็กแต่ม้วนเยอะมันจะออกมาสวยถ้าหลอดหลอดใหญ่ให้ม้วนน้อยลง เนี่ยดูดิหลอดมันหลอนนี่ปะเนี่ยมันจะสวยมันไม่ฝอยอ่ะ
โอ้ยฝอยเขาก็เอาผ้าคลุมอยู่ในไร่อยู่ดีนั่นแหละ
ดัดมากี่ปีแล้ว ยี่สิบสามปีจะรู้เส้นผม <laughs> ทำกันจะแก่ไปข้างแล้ว
ไปทำทำจนแก่นะ
ตอน น้ำหนักขึ้นมาสามกิโลกินน้ำน้ำเยอะอันนี้กำลังลดใหม่แล้วลด
ไม่ได้
อยากจะเหลือสักเจ็ดสิบห้า
แล้วทำอ่ะที่จะทำไปจนหกเจ็ดสิบอ่ะ
แปดหกสิบก็ยังไม่แก่ไม่เห็นห้าสิบห้ายังปิ๊งอัยู่
ย งเจ็ดสิบก็ยังไม่แก่
บางคนไม่แก่เลยแปดสิบก็ยังไม่แก่เลย ดูยายเครือเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
เออ
เจ็ดสิบเป็นหน้าป้าเครือเกือบจะเจ็ดสิบแล้วยังปิ๊งอยู่เลย
ก็ยัง
คนเราไม่เครียดไม่อะไรอ่ะ แค่ครึ่งร้อยเองจะไปยอมแก่ไหมเนี่ย
ฝืนมันมากก็ไม่ไหวนะสังขารนะ
สังขารมันเราไม่ได้ฝืนมันไงเราเป็นไปตามสภาพแล้วเราก็สงสัยจะเป็นเกี่ยวกับเรากินผลไม้แล้วก็สมุนไพรด้วยมั้งสมุนไพรเราเองนะ มันก็ช่วยได้เยอะนะ
สบายแล้วไม่ต้องไปเอาหาหนังมาทิ้ง
เออเนี่ยเดี๋ยวก่อนหวีก่อนให้มันเข้าทรงก่อน
ไม่มีนะ
อันนี้เสร็จแล้วนะคะหลอดสวยมากค่ะ เนี่ยเอาเอาแกนม่วงนะฮะแกนม่วงแล้วแต่เราม้วนหนาหน่อยเวลาเสร็จแล้วก็กระชับนิดนึงเสร็จแล้วก็มาหวีกันโอ้โหหลอดดีอะแม่มึงอันนี้ไม่ต้องใดเลย สระเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันไปปล่อย เนี่ยเวลาหวีเสร็จตบเงี้ยให้เข้าที่เลยไหมล็อกเป๊ะเลย ใครทำสวยช่างทำสวย
เออ เดี๋ยวเข้าข้างตัวเองเข้าไล่เหมือนเดิม
เอ อเข้าข้างตัวเองกันนะอันนี้จะยาวนิดนึงตบก่อน เดี๋ยวเราเอาข้างนี้ออกหน่อย
อืม
เดี๋ยวนั่งกันดีเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปล้างเสร็จแล้วเรามาเก็บกันนิดนึงนี่กำลังสวยเลยครับไปสะอาด
เออ ทำก็ไหลอยู่นั่นแหละ
ทำกันไลฟ์
เออ
กันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาไอ้นี่กัน มาซอยเก็บนะคะเนี่ยหลอดสวยเห็นไหมถึงเราจะดอดดัดแกนม่วงใครว่าสวยฝอยมันไม่ฝอยนะคะเราก็ม้วนเยอะหน่อยแต่รอนมันจะออกมันแน่นใช่ป่ะม้วนเสร็จแล้วก็ดึงนิดนึง
เดี๋ยวเขาก็โหมาเรียนกับแกหมดเลย
ใครนะ
พวกเขามาเรียนเสริมสวยที่นี่แหละ
เอาเรียนไปเถอะค่ะเนี่ยให้ไอ้นี่ เขาเรียกเป็นวิทยาทานใช่ไหม ให้ความรู้ ใครก็เรียนรู้ได้ไม่ต้องอะไรมากมายสวยรอนเนี่ย มันไม่ยาก ต้องอาศัยใจกล้ากล้าลอง ลองออกมาแล้วมันดีเราก็โอเค ไม่ดีมันก็แก้แต่ไม่เคยแก้นะ ลองประสบความสำเร็จหมด
ก็ทำดีแล้วแค่ลองแค่นั้นมันก็
ก็ลองเราก็รู้แล้วว่าเวลาซอยออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้งี้ก็รู้แล้วครั้งเดียว
อืม
สั้นเกินก็ไม่ดีแก่ ยาวเกินก็ไม่สวย กระชากไวเกินอีก
อืม
เข้าวัดก็ดีแต่ก่อนแกไม่ค่อยตอนหลังเข้าวัดก็ดีนะ
เข้าวัดมาโอ้หลายปีแล้วนะสิบกว่าปีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำบุญป่ะแม่มึง
ก็ดูก่อน
พรุ่งนี้กลัวจะเหมือน เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนมัน
ก็ว่าจะไปอยู่เช้า
รับปากไม่ได้
เช้าไม่ค่อยทัน
เช้าวันตื่น
เช้างานมันเยอะ
เออ
แต่ก็อดไปไม่ได้สักทีเดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยววันนี้วันนัดที่ไหนวะเนี่ย
อืม
นัดมันใหม่
เออนั่นมา
อืม เดี๋ยวไปหาซื้อขนมพอลาลูกเดี๋ยวลูกเปิดเทอมก็ได้ไปแล้วเอาฝากกระป๋องกระป๋องก็ไม่ค่อยได้ไปพักนี้แกยุ่งไงไม่รู้ป๋อง
ไม่รู้มาเข้าไปวัดนะ
แต่ก่อนนี่ไปบ่อยนะ
มันไปทุกพระ
พักนี้ไม่ค่อยเห็นไง
คงจะเลี้ยงหลานเนาะ
โอ้เออใช่เลี้ยงหลานด้วย หลังๆนี่เลี้ยงหลาน โอเค
วันบ่ายๆเย็นๆยายหนอมก็โทรแล้ววันพระพรุ่งนี้โอ้ย
เดี๋ยวหนอมมาเลย กูถนอมสี
ไอ้นั้นเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามแล้วมั้ง
อืมแต่ตัวแกเล็กไง แม่ แม่คุณนั่นก็ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งมาเรียกตอนนี้รำคาญทำงานอยู่
จะบอกว่าพ่อไม่ได้ทิ้งกุญแจรถไว้
ทิ้งแต่ว่าแม่ซ่อน
<laughs> โอ้ยปวดหัวแทนลูก
<laughs> ลูกค้าบอกปวดหัวแทนลูกลูกสมัยนี้ต้องเย็บเย็บหน่อยเถื่อนเถื่อนหน่อย ถึงจะเอาอยู่ เด็กคนนั้นมันไปดูลูกทำไมว่าไม่ดูไม่ได้เลยเด็กสมัยใหม่มันต้องเย็บเย็บหน่อยไม่ได้ไปปล่อยมันตามเนี่ยสวยป่ะล็อตกันดีเนี่ยโอเคป่ะ
นะ
กันเนี่ยแม่หาอยู่เดี๋ยวไปดูในรถดิ
ลูกสองคนสามสี่พ่อแม่ลูกก็โอ้
ประสาทเสียแล้ววันวัน มันต้องอยู่ในบ้านในวันนั้นนะแม่เอามาจากในห้อง เจอแล้วหายไปอีกแล้ว
ก็เลยหลังจากวันนั้นฉันก็ไม่ได้ไป
ส่งจังคนส่งเนี่ย
อืมคนส่งก็ส่งอย่างสวยเลยไหมก็ออกแหม่พ่อซอยมันก็รัดกันพอดีนะหน้ากลมดีแท้
อย่างเดียวอย่าให้เอาหนังกระติกรัดอีก
<laughs> นี่หน้ากลมดีแท้
เพราะมัน
หน้าตาก็น่ารักลูกค้าฉัน
เพราะมันแย่
นี่ไม่ต้องแย่แล้วคันนี้ก็รัดตึบตึบไม่ต้องแย่แล้วเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเออ สวยดิก็นั่นเวลาตัดนั่นเสร็จก็ตบตบกันไม่ต้องอะไรมากขยำขยำแม่มึง ข้างหลังสวย จะเสยก็ไม่เสย เขาเรียกฟาร่าสั้นสั้น ไล่ ข้างหลังเป็นนั่นหน่อยเนี่ยเวลานั้นตบใช้ตบนะแม่มึง ไม่ต้องอะไรมากมายนะมันเก็บนิดหน่อย มันกลมๆนี่กลับไปบ้านหวีไม่เป็นอีกบานกระโลกกระลา
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่านักไอ้นี่อยู่แล้วชอบหวีแห้งบางคนหวีแห้งอยากจะบ้าตายเห็นหัวแล้วก็บอกเยนะเธอดัดยังไงหัวฉันบานถามเธอไปทำไงฉันก็หวีแห้งๆโอ้ยังไงก็น้องกระโลก
เออ อ้าวแล้วมันไม่หวีแห้งแล้วจะหวียังไง
ก็หวีตอนเปียกสิคะหวีตอนเปียกเสร็จแล้วเราก็บีบแม่มึง หวีพอเราหวีเสร็จแล้วเนี่ยเราบีบอย่างเงี้ยเนี่ยทำเงี้ยรู้ไหมน้ำหลอดมันจะสวย เออเนี่ยมันจะออกมาเป๊ะอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าโอ้โหแม่คุณพอแห้งแล้วหวีนกกระบาลดิเดี๋ยวกันด้วยเก็บหลังเลยเขาไม่ค่อยมีลูกผมเหมือนคนอื่นนะ เป็นคนไม่ค่อยมีลูกผมนะ
แก่แล้วมันก็ตามไปจะมาขึ้นอะไรบ่อยๆวะ เตรียมตัวแล
เต้รียมตัวอะไรเตรียมตัวจะอะไร
ว อ่า
เตรียมตัวอะไร เข้าวัด
เออ
รุ่นนี้ก็ต้องเข้าวัดทำ ทำมอสังโฆแล้ว ต้องละแล้ว
อืม
ว่ายายพินตายไปแล้วเหรอ
เพราะว่าอย่างนั้นเลยนะ
ฉันยังคิดว่าฉันฝันไปเลยว่ายายพินตายไปแล้ว
เอ้ยเราไปเชียงใหม่เขาถามว่า
ทำไม
เขาว่าพี่มันตายแล้วเขาไม่ได้ไปฟังว่าโอ้เขาเผาตั้งนานแล้ว
ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่างานใครเหมือนกันเพราะถ้าไม่คุยกับใครจะไม่รู้เลยอยู่ตรงเนี้ย
อืม
จริงนะแม่
จริง งั้นถ้าคุณน้องไม่โทรบอกก็จบ
ตอนนั้นยังไม่มีเบอร์คุณหนอมเดี๋ยวนี้คุณหนอมรายงานหมดแหละมีอะไรแล้วเจนาก็รู้แล้วล่ะตอนนี้เจนาเป็นแม่บ้าน
เออ
เป็นแม่อะไรวะ แม่แม่ชาวมนกิจเหรอ
ไม่รู้แบบ
ชาวมนกิจวัดตะลำใหญ่กันนี้ก็ตอนแรกก็ถามว่าใครเป็นใครตามทีก็บอกไม่ต้องกลัวแล้วคราวนี้เป็นชาวมนกิจแล้ว เวลาใครเสียก็มาเก็บ โอเคนะสวยไหมถูกใจไหม
เออมาโอ้โหส่งไปได้นะเบื่อ
เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ไม่สวยก็ขี้เหร่สองอย่างกับลูกค้าใช่ไหม น่ารัก ตัวก็ตัวก็ทัดรัด
พอมันไม่รัดมันไม่รัด
นี่ไปดูกระจกข้างหลังก่อน
พอได้แล้ว
ไปดูกระจกข้างหลังก่อนสวยค่ะสวยค่ะเดี๋ยวดูสวยนะคะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก่อนเออไปดู
ถ้าไม่สวยก็ไม่มีทางจ่ายแล้ว
เนี่ยดูดิหันหลังหันหลังหันหลัง
เออ
เนี่ยโอเคไหม
เออเอาละโอเค
มีดูเห็นได้ยัง
เห็นที่นั่น
โอเคสวยแล้วครับปิ๊งอันนี้เดี๋ยวก็ไม่เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันเลยทำแบบยานานี่แหละสวยปิ๊ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ้าว จ้ะ
ให้ห้าร้อยเลยใจดีแท้เลย
อะไรเข้าโอออกเงินเดือนไม่มีเงินเดือนยัง
สามร้อยทำเล็บด้วยก็สวยนะคะร้านนี้ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ
อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ร้านยาใจคนจนนะคะ
สบาย คุณเที่ยอะไรเนี่ยผู้พัน
ถูกลูกค้าคุยสนุก พูดไม่ดียาใจคนจนไงช่วยเหลือคนจนไงมีตังน้อยก็สวยกันได้ไงคะ ขอบคุณนะคะที่มารับบริการ
เออพูดถูก อ่าเดี๋ยววันหลังจะมาใหม่
สวยนะคะหลอน